AntaresDc รอบห้ากับรอบเจ็ดควรเลือกใช้รอบไหนดี ต้องไปดู นี่นะครับน้ำโล่งๆก็ไม่ได้อุ้ยกัดกัดกัดสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่ผมเจมส์เบ็ดบินจาก channel AjFrogTV นั่นเองนะครับวันนี้ก็กลับมาเป็นคลิปที่สองแล้วที่ลงต่อกันนะครับคลิปที่แล้วอู้วิวดีเว้ยได้ถึงพันวิวน้ำตาจะไหล <laughs> กดติดตามสามหมื่นแค่ได้พันวิวนะเจมส์ก็ดีใจแล้วนะครับเพราะนะเจมส์ไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์บอกคิดถึงนะเจมส์หายไปนานเลยนะเจมส์หายไปไหนนั่นเออมันก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจขึ้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะทำคลิปต่อแบบถี่ๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกครับ Antares รอบห้ากับรอบเจ็ดเนี่ย เลือกตัวไหนใช้ดีใช้งานต่างกันยังไงอันนี้เป็นรอบห้าผมจะมาพูดก่อนอื่นเลยนะมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยรอบห้าเนี่ยมันช้าไปยังไงก็เอารอบเจ็ดซื้อรอบเจ็ดไว้ก่อนอืม ผมจะมาพูดข้อดีของรอบห้านะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ให้ไปชมการ test นอกสถานที่ตั้งแต่ต้นเลยแล้วเราจะมาพูดกันต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มากับตากล้อง เอา Antares รอบห้ามา test กันนะ เป็นหมายห้องสวน นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน จะได้รู้ว่ารอบห้าเนี่ยสามารถตีเหยื่อกบยางดีไหม เหมาะไหมกับผิวน้ำ เพราะบางคนเนี่ยไม่ชอบเล่นรอบห้าเลยเอ้ากัดเลยเหรอ อุ้ยกัดไม่โดนครับท่านผู้ชม ยังอธิบายไม่เสร็จเลยบ้าเอ้ยผมจะสื่อเห็นว่าเฮ้ยรอบห้ามันก็ไม่ได้ช้าเกินไปนะ เนี่ยกัดเลยเห็นไหมตามตาม ตาม ตามอีกสิ บริเวณนี้เป็นหน้าท่อนะครับมันก็เลยแบบค่อนข้างจะ ชุม แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับดูแล้ว กัดแล้วตากล้อง จริงเหรอ เฮ้ยไอ้เจี๊ยบคือใคร นี่นะครับน้ำโล่งๆก็ไม่ได้อุ้ยกัดกัดกัด ว้าว ตัวใหญ่ด้วยท่านผู้ชม
อะไรนะ
คือแบบผมเจ็บข้อมือครับท่านผู้ชม จะบอกว่าเนี่ยตีผิวน้ำมันก็ไม่ได้จม นะครับรอบห้าตีได้นะครับ โอ้ยตากล้องโดน อยู่ไหมปะ โหอะไรวะเอาฝั่งไหนเราดีกว่านะครับ ผมมองว่ารอบห้ามันก็พออะสำหรับเหยื่อผิวน้ำ นี่นะครับกัด แต่ว่าตัวมันเล็กฝั่งนี้ กัดยังไม่ทันวัดคายแล้ว คงต้องลองเจ็ดเคดูแล้วมีคนบอกรอบห้ามันช้าไปช้าไป พอลองตีเหยื่อใต้น้ำอ่ะรอบห้าเป็นอะไรที่โคตรเนียน หมุนอย่างเนียนเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยมันก็เดินมาไวนะไม่ใช้รอบห้าหรอกมันช้า ใช้ดีเลยแหละครับท่านผู้ชม มา ตรงไหน เอาริมๆก่อน หมายเด็ดแล้วตากล้อง เดี๋ยวเราเอา เราเลาะมันก่อน นี่ลงสวยกัดดีรออะไรล่ะ โอ้ยตะกุ เจ็บข้อมือครับท่านผู้ชม โอ้ทิ้งลอกเลยนะไอเวน เรียบร้อยนะจ๊ะ Antares รอบห้าก็ตีได้กบยางเอาเว้ย นะครับนี่คือเหตุผลที่ผมเลือกซื้อรอบห้ามาใช้นะครับ สายสวยเลยกัดอีควาย อ่ะคลิปนี้ก็ขำๆครับมันจะมืดแล้วห้าโมงกว่าแล้วก็ อยากลุ้นเบอร์มาลุ้นกันครับเดี๋ยวดูรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปสตูดิโอไป กลับมาแล้วเป็นไงผมบอกแล้วรอบห้ามันไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะเดี๋ยวเปิดกล่องก่อนว่าหน้าตาเป็นไงบางคนไม่รู้จักแต่ไม่รู้จักได้ไงมันคือรอกเทพประจำช่องเราอะ AntaresDc สองพันสิบหกนะครับ นี่มันมามีถุงหนังให้ แล้วก็เอกสารไดอะแกรมต่างๆนะครับก่อนอื่นเท้าความเลยว่ารอกตัวนี้เคยเป็นรอกในฝันของน้าเจมส์รอกในฝันก็เพราะว่าเมื่อประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยสี่ปีที่แล้วนะเจมส์อยากได้มากก็คือตัวท็อปสุดของปี สองพันสิบหก AntaresDc สองพันสิบหก ทีเนี้ยน้าเจมส์ก็ทำงานเก็บตังค์ทำงานเก็บตังค์ทำงานเก็บตังค์จนซื้อมันได้ในราคามือหนึ่งเออมันเป็นฝันของน้าเจมส์สูงสุดเลยอยากได้มากๆทีเนี้ย choice มันคือว่า Antares เนี่ยมันทำมาแค่รอบห้ากับรอบเจ็ดแล้วยังไงอ่ะจะเอารอบไหนดีเออเอาตัวห้าหรือตัวเจ็ดดีนั่นคือจุดเริ่มต้นที่จะมาเล่าคลิปนี้นั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่น open box ก่อน เฮ้ยเปิดถุง ฟึบ นี่นะครับเจ้า Antares สองพันสิบหกนะครับ ของน้าเจมใช้เองนะครับตัวนี้ซ้าย แต่เป็นรอบห้าไว้เออสวยไหม น้าเจมใช้เองไม่เคยโดนของใหญ่เลยไม่เคยโดนไซโลเลย ดังนั้นรอกน้าเจมจะสวยมากที่บอกว่าสวยไม่สวยอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะเปิดเบอร์ให้ลุ้นด้วยอ่าอ่ะ มาคุยกันในส่วนของการที่ว่าทำไมถึงเลือกรอบห้าอ่าคืออย่างนี้ครับในตอนนั้นเว้ยน้าเจมอ่ะน้าเจมมีรอกรอบเจ็ดค่อนข้างหลายตัวละเพราะว่ารอบเจ็ดเนี่ยในตลาดมันเยอะมากแต่รอบรอกห้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีรอบรอกห้ารอกรอบห้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันส่วนมากจะเป็นทรงกลม เราก็คิดว่าเออเราจะซื้อรอกในฝันตัวแรกทั้งทีในชีวิตเลยเก็บตังค์โอ้เกือบครึ่งปีอ่ะ อยากได้อ่ะสองหมื่นสี่เนี่ยทำยังไงจะเอารอบไหนดีทีเนี้ยผมก็ไปตกกับรุ่นพี่คนหนึ่งแถวบ้านนะครับไปตกปุ๊บทีนี้รุ่นพี่เขาใช้แบบใช้กระดี่เออเขาใช้รอกสปินแล้วตีกระดี่แล้วเขาได้เอาได้เอาทีเนี้ยแล้วในมือเราอ่ะแม่งถือรอกรอบเจ็ดอยู่เว้ย ซึ่งคุณรู้ใช่ไหม Shimano เนี่ย ถ้าเป็นรอบรอกสูงอ่ะไม่ควรไปตีเหยื่อใต้น้ำเลยไม่ควรไปตีกระดี่ไม่ควรไปตีปลั๊กซึ่งถามว่าตีได้ไหมมันตีได้แต่ข้อเสียคือเฟืองขึ้นมือพอขึ้นมือเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผมได้ยินมานะสืบแว่วๆมาว่าเฟืองประมาณ หกพัน ดังนั้นถามว่าตีได้ไหมตีได้แต่ไม่ควรตีนะครับถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวเฟืองมันแพงมากๆดังนั้นวันนั้นอ่ะผมเอารอกรอบเจ็ดไปน่าจะเป็นเมทาเนียม ดี ซี อันนั้นเป็น ดี ซี ตัวแรกในชีวิตไอ้ตัวนี้ ตัวที่พังบ่อยๆนั่นแหละเออเป็นรอบเจ็ดผมก็ไม่กล้าตีเพราะรู้ว่าเฟืองมันแพงนะครับเราก็เลยกลับมาคิดว่าเอ๊ะ อะไรวะ รอกเมทาเนียม ดี ซี ก็ตัวเป็นหมื่นนะ แล้วตอนนั้นนะนะทำไมกูตีกระดี่ไม่ได้ทำไมสู้เขาไม่ได้คือเราตีได้แต่ผิวน้ำเราไม่ได้ปาเหมือนพี่เขาพี่เขาใช้สปินถูกๆเองเราเกิดความรู้สึกอ้าวทีเนี้ยพอจะซื้อรอกในฝันอีกสักตัวแล้วทำไมเราต้องเลือกรอบเจ็ดล่ะ ถูกไหมเออทีเนี้ยผมกลับ ตั้งคำถามขึ้นในใจตัวเองว่า เฮ้ยตัวเองเนี่ยไอ้น้าเจมเนี่ยปกติเนี่ยใช้งานอะไรบ้างตีกบโดดไหมก็ไม่ตี buzzbait ไหม ก็ไม่ ตีอะไรที่มันเร็วๆไหมไม่เลยปกตินะเจมมาใช้แต่กบยาง เออกบยางผมถามคุณหน่อยมันต้องกอไวไหม ไม่ ไม่ได้ต้องกอไวอะไรเลยแล้วก็ดี ตีได้นะครับเพราะว่ารอบรอบห้าเนี่ยผมว่าเนียนกว่ารอบเจ็ดอีกนะเวลาหมุนใต้น้ำเนี่ยมันรู้สึกว่าอุ้ย เชื่อไหมผมซื้อมาทีแรกแล้วไปตีกับพงอ่ะ มันเหมือนรู้สึกเหมือนเหยื่อผมขาดไปแล้วอ่ะมันเบาวิ่งแบบโอ้โห เบาสุดๆนะครับมันเป็นจุดที่ผมชอบมากๆดังนั้นเหตุผลที่ผมเลือกรอบมากคือหนึ่งมันตีก็ดีได้และสองมันตีกบยางได้ความเร็วไม่ได้แบบ ช้าขนาดนั้นนะครับเพราะมัน ห้าจุดหก ดังนั้นนะครับรอบห้าอย่ามองข้ามนะครับก็คือทีเนี้ยผมมีโอกาสได้ไปตีชโด หยิบเจ้าเหยื่อตีจิบมาใช้นะครับ พอมาเจอรอบห้าขอโทษทีนะครับปลาจิบปุ๊บตีปั๊บ จังหวะเราอะนึกไหมพอเห็นมันจิบเราก็ต้องรีบกอมาให้ถึงถูกไหม เฮ้ยเนียนมากและเหยื่อแอคมาดีนะครับกลับกันถ้าเราใช้รอบเจ็ดนึกออกไหมพอจิบปุ๊บเราตีฟิวปุ๊บเราก็ต้องรีบกอคือมันเป็นแบบเขาเรียกว่าสัญชาตญาณคนอะต้องกอให้ไวที่สุดเลยเพื่อที่จะเออมันเลยไปถูกไหมให้ปลามันมาเจอเราก็รีบกอเฮ้ยพอใช้รอบเจ็ดข้อเสียเลยนะหนึ่งหนัก มันหนักมันติดถุงเลยเพราะว่ามันดึงเหยื่อเร็วเกินไปสองก็คือเหยื่อแม่ action ปิ้นมา ปิ้นมันจะสายดีๆก็ไม่ได้เหมือนปิ้นควงไปควงมาดังนั้นน่ะรอบเจ็ดไม่เหมาะตีจิบและสามเฟืองจะมีเสียงไวนะครับทำให้ผมชอบรอบห้าเข้าไปอีกนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้เหยื่อ slap bait buzzbait ตีนเตะหรืออะไรที่มันต้องปั่นไวๆนะครับดังนั้นรอบห้าตอบโจทย์สำหรับปลาช่อนบ้านเรามากๆนะครับแต่อีกส่วนนึงก็คือว่าผมมีรอบเจ็ดด้วยมีรอบเจ็ดเป็นเมทัลเนียมอีกตัวนึงก็เลยไม่ได้ซื้อณตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้รอบผมหลากหลายมากนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้ดูการ test ให้ดูว่ารอบห้าเวลาตีกบยางเฮ้ยมันก็ไม่ได้ช้าอะไรเกินไปมันไม่ได้ขี้หมูขี้หมาเลยใช้ดีนะครับคลิปนี้ก็ฝากรู้ว่าตัวนี้เป็นรอกในฝันของน้าเจมส์จริงๆแต่วันนี้น้าเจมส์มีความจำเป็นต้องใช้ตังค์นะครับผมขอปล่อยรอกในฝันผมกล้าพูดเลยตัวนี้ผมใช้มือเดียวไม่ได้ต่อมือสองเลยนะครับผมใช้มือเดียวไม่มีใครจับนะครับไม่ได้ซื้อต่อเขามามือสองไม่ใช่ผมซื้อมือหนึ่งมาเลยนะและไม่เคยโดนปลาเกินไซส์โลขอโทษทีผมรู้จักสภาพมันดีสุด เนียนคลิปนะครับสวยไหม สวย อาจจะมีรอยขนแมวบ้างนะครับแต่มันไม่เห็นหรอกนะครับ ตามรอกโครเมียมครับจับมือนิ้วนิ้วมือจับนี่ก็รอยนิ้วมือขึ้นละนะครับวันนี้ด้วยความที่ว่าเราต้องใช้ตังค์นะครับ ผมซื้อมาสองหมื่นสี่วันนี้ผมขอคุณร้อยแปดสิบ คุณเอาไหมรอกผมใช้เองย้ำว่าผมใช้เองผมสาบานเลยว่ารอกตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองมือเดียวเท่านั้นร้อยแปดสิบเท่านั้นมาลุ้นเบอร์กันคุณจะได้รอกเทพราคา สองหมื่น กว่าและเป็นรอกที่น้าเจมใช้ด้วยเออร้อยแปดสิบเท่านั้นยังไม่พอถ้าท่านจองห้าเบอร์น้าเจมลดให้เหลือเพียง อืม แปดร้อยบาทพออ่ะ แบ่งปันความฝันนะครับให้ท่านได้ครอบครองกันกับรอกในฝันนะครับยังไม่พอถ้าจองสิบเบอร์นะเจมลดให้เหลือแค่พันห้า ตกเบอร์ละร้อยห้าสิบถ้าท่านจองสิบเบอร์จูงมือเพื่อนมือหลานมาหารกันได้นะครับน้าเจมคุยง่ายมากๆนะครับลุ้นเลขท้ายสองตัวล่างนะจะงวดสิบหกพฤศจิกพูดง่ายๆก็คือท่านต้องเห็นคลิปนี้ในช่วงสิบหกพฤศจิกายนหกสามเท่านั้นนะครับผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ตรงคอมเมนต์จะเขียนข้อความมาว่าใครสนใจร่วมลุ้นรอกเทพราคาหลักร้อยสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยจ้าจุดสำคัญเราเนี่ยคำว่างวดงวดต้องตรงกับสิบหกพฤศจิกายนนะครับก็จะมาลุ้นได้แต่ถ้างงไม่เข้าใจลิงก์คืออะไรผมไม่รู้เรื่องอ่ะ ติดตามเฟซนะเจมมาครับเฟซนี้ จิรยุบัวนวลนั่นเองนะครับก็จะมาสามารถลุ้นตัวนี้ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบได้เท่านั้นนะครับผมอยากแบ่งปันฝันที่ผมคว้าถึงแล้วว่าให้นานาถ้าไม่มีเรื่องต้องใช้ตังค์ผมก็อยากเก็บไว้นะครับเพราะมันเป็นรอกที่ค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีความทรงจำกับมันเพราะกว่าจะได้เราพยายามมากๆนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ผมกลับมาแล้วคลิปนี้มีตกปลานิดหน่อยมีรีวิวรอกมีทางออกให้ท่านเป็นของรอกเทพในคันหลักร้อยมาลุยกันนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นายเจมส์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าลงอีกไป